มืดๆเนาะมืดบอกว่าวะ เด็กแว้นก็เยอะ สวัสดีครับทุกคน แขกเยอะนะ เอาแล้ว อ๋อ ฝั่งนี้เสียงคน ฝั่งนั้นเสียงรถ แข่งกันอะ สวัสดีครับทุกคน ผมคือดร.แอนนิโม้ผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษานะ เอาล่ะวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดคลังแสงของผมนะทุกคน ก็มีแบบ FC หรือเด็ก แบบ น้องๆคอมเมนต์มานะแบบว่าพี่ครับเปิดคลังแสงให้ดูหน่อย จัดไปน้อง ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย let's go
หากใครที่กำลังมองหาเว็บสุ่มของรางวัลต่างๆ สุ่ม ID เกม สุ่ม Wallet เราขอแนะนำเว็บนี้เลย bestzone.net อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการสมัครสมาชิก สามารถสมัครด้วย Facebook หรือจะสมัครผ่านตัวเว็บก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสมัครผ่านตัวเว็บให้ดูนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามีอยู่0เครดิตนะครับ โอเค ต่อไปเราจะทำการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ เราจะเติมเงินด้วย wallet ซองของขวัญนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินนะครับผมทำตามภาพเลยนะ ขั้นตอนที่ 1 คือการเปิดแอป wallet ก่อนนะครับผม ขั้นตอนที่ 2 กดตรงซองของขวัญนะครับ ขั้นตอนที่ 3 กรอกจำนวนเงิน แล้วกรอกตามตัวอย่างเลยนะครับผม ขั้นตอนที่ 4 กดปุ่มยืนยันนะครับ ขั้นตอนที่ 5 คัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลแล้วกันนะครับ ก็มีเกมมากมายเลยนะครับ สุ่ม Roblox สุ่มเพชร Free Fire สุ่ม ID สุด rare แล้วก็สุ่ม wallet คูณ2เฮ้ย wallet คูณ2เลยเหรอ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่ม wallet คูณ2แล้วกันนะครับ โอเคมาเริ่มเลย โอ้โห เราได้1ถึง9เครดิต โอเค ไปต่อกันเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เราได้100 wallet ครับทุกคน ตอนนี้มันคูณ2แสดงว่าผมก็ได้200สิ สุ่มต่อเลยละกัน เฮ้ย โอ้โห ได้10เครดิต เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาต่อเลยละกัน เฮ้ย เฮ้ย300 wallet ว่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เฮ้ย โอ้โห100โอเคครับทุกคนผมคิดว่าผมพอแล้ว ผมติดต่อเพจเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับทุกคนแล้วแอดมินจะทำการจัดการให้เราเลยนะครับ แล้วเราก็ส่งเบอร์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ เพียงเท่านี้เงินก็จะเข้า wallet เราอย่างง่ายดายเลยนะครับผม เข้าไปสุ่มกันได้เลยนะครับผมที่เว็บ bestzone.net เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ
<laughs> ผมจะมาย้อนเวลาไปเลยนะทุกคน ผมมี2รหัสครับ รหัสหนึ่งเนี่ย ผมมี season ผมเคยเติม season ไหมเว้ย season ประมาณ ต่อจากฮิปฮอปอะไอ ที่มันเป็น robot อะอะไรสักอย่างนั่นแหละ หรือว่าเรามั่ววะ ช่างมันละ นี่รหัสของผมมันชื่อ Def 1เว้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะ ผมใช้เฟซเว้ย เฟซแล้วมันมีเด็กเกรียนไง เอาชิบหาย <laughs> สงสัยบินแล้วแหละ โอ้ย AK เรามีอยู่ skin เดียว <laughs> โหดนะบัมเบิลบีนะ เลี้ยงอื้อเลยนะ อันนี้ก็ไม่มี นี่เนี่ย กูอยู่นี่ นี่ก็คือไอ นี่คือไฮไลท์ของเราเนี่ยนะครับผม นี่ผมมีนี่เว้ย สกาวาเตอร์ อะไรสักอย่าง อันนี้ก็เป็นสกาไททันนะทุกคน โอ้สกาไฟอ่ะ อันนี้ผมชอบมาก นี่เป็นสกาเขียวนะ นี่ก็ นี่ อันนี้ก็จะเป็น season นะทุกคน ส่วนกระบอกนี้เนี่ย ผมจำได้เลยว่าตอนแบบ ประมาณปี2ปีก่อนไหม กระบอกเนี้ย นี่แหละผมอยากได้เลย ซึ่งผมกล่องเดียวผมได้เลยเว้ย7เพชรน่ะ ฮ่าเจ๋งไหมล่ะ ต่อไปเป็นกอซ่าทุกคน อันนี้ก็เป็นถาวรนะ อันนี้ไม่รู้ว่าผมได้มายังไงนะ โฟกัสดิ มันโฟกัสอะไรอ่ะเฮ้ยอยู่นี่
1 hour later.
ต่อไปก็เป็น SKS ครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น skin ไม่จ๋าหนูขอโทษ อันนี้มันก็มีอยู่2 skin นะทุกคน อันนี้จะเป็น skin แดงกับ skin อันนี้ก็น่าจะคู่กับฟาร์มาร์ทอนิเมะนะทุกคน ฟาร์มาร์ทอีคือ <laughs> ต่อไปก็จะเป็น M4 M24 M2 249 นะทุกคน นี่ก็จะเป็น skin season นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น season อะไรวะ ที่ว่ามันเป็นชุดหมาป่า นี่อันนี้ก็จะเป็น season เหมือนกันนะทุกคน อ๋ออันนี้ที่มันเป็นแบบ เจสันไง คล้ายๆกับเจสันน่ะ ไม่ขายแหละใช่เลย นี่ไฮไลท์เลย แต่ก่อนเนี่ยผมชอบเล่นนะฟาร์มาร์เนี่ยแบบว่าสับไงแบบสับ scope อะ นี่ก็เป็นอันนี้ก็ฟาร์มาร์อนิเมะนะทุกคน กระบอกนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้นะ ทุกคนที่เล่น Free Fire ก็น่าจะรู้จักกระบอกนี้นะทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นพระเอกอันนึงเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มาร์แวมไพร์นะ ที่มันมาพร้อมชุดไง ต่อไปก็จะเป็น FAMAS อันนี้นะครับทุกคน FAMAS อันนี้เนี่ย มันบวกผมจำได้เลยมันบวกอัตรายิงครับนี่อัตรายิงนะบวกอัตรายิง2ความเร็ว reload เนี่ยเพิ่มมา1นะทุกคนแต่ว่าความแม่นยำเนี่ยลดลง <laughs> แต่ว่าก็รัวนะ สำหรับสายที่ชอบแบบยิงรัวยิงเร็วอะไรก็กระบอกนี้เลยนะทุกคน <laughs> ต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ไง CVC นะ <laughs> ช่างมัน โอ้ต่อไปนี่พระเอกเลยนะ ฟามาสเหลียงไง โอ้อันนี้นี่ตำนานมากเลยทุกคน ถ้าใครมีถือว่าเลมากนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นฟามาสดากอนอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ขั้นอันนี้มันเป็นขั้นสูงนะทุกคนนี่จำได้เท่อยู่นี่เลยอันนี้ก็โอ้ตำนานอันนี้ก็เหมือนกันนะทุกคน7เพชรเหมือนกัน ผมบอกว่าอยากได้ปุ๊บได้เลยเว้ย อันนี้ก็จะเป็นเช่านะ skin แดงเนี่ย อันนี้ก็ ทุกคนก็มี <laughs> นี่ทุกคน SVD เนี่ยโอ้โหอันนี้นี่ผมได้มาแบบฟุกๆนะทุกคนแบบผมไปซื้อผมไปแลกแคนอ่ะ5ใบได้เลย ก็งงตัวเองอยู่มันได้ยังไงเนี่ย นี่ก็สวยงามเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> โอเคต่อไปครับโอ้ปืนนี้ผมไม่มี skin เว้ย skin นี้มันก็สวยอยู่นะโอ้โหเพิ่ม damage มา2นะฮะ skin นี้เพิ่ม damage มา2และเพิ่มระยะมาอีก1นะครับแต่ว่าลด magazine นะครับผมก็ใช้ได้ นะต่อไป M60 นะครับผมก็มี skin เดียวแต่ว่าไม่บวก damage ไม่บวกเหี้ยอะไรเลยก็อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ขั้นสูงเหมือนกันนะครับ ก็มันคู่กับอันนี้นะ M249 นะ คู่กันหรือเปล่าวะน่าจะคู่แหละต่อไปนะครับ AN94 นะครับผมก็จะมี2 skin นะครับอันนี้ก็จะเป็น skin Booyah อันนี้ได้มาไงวะ ช่างมันอันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะทุกคน สวยๆแต่ว่าไม่บวก damage ไม่บวกเชี่ยอะไรเลย ปืนนี้ก็ปืนพลาสมาก็ไม่มีอะไรนะทุกคนอันนี้ก็โล่งๆเพราะมันเป็นปืนใหม่ไงไม่มี ต่อไปนะมันก็จะเป็นโอ้นี่ลูกซองไททันนะครับผมนี่เป็นไงโอ้โหปืนลูกซองอันนี้ก็น่าจะทุกคนก็น่าจะดูคลิปแล้วนะทุกคนก็ใช้ได้นะราคานะ ลูกซองยาวก็มี skin เดียวนะครับผมโคโลเลยนะ <laughs> ต่อไปนะครับสเปซครับผมสเปซ12นะครับผมนี่นะก็จะเป็นสเปซ skin นี้ก็จะเป็น skin เขียวนะครับ skin นี้เนี่ยลด magazine แต่ว่าเพิ่มแม่นยำมาอีก2นะครับผม สวย ก็ถือว่าสวยอยู่นะ นี่ก็ใช้ได้แต่ว่าลด magazine นะครับ นี่ก็จะเป็น ผมได้มาไงวะ มันน่าจะได้มาจากร้านค้าหรือโอ๊ย กล่องสุ่มหรือเปล่า น่าจะใช่นะ อันนี้ก็ลดอัตราการยิงแล้วก็เพิ่มระยะมานะครับผม2ด้วยกัน ต่อไปก็จะเป็นแป๊ดอะไรวะเนี่ย พูดได้มายังไงวะ อ๋อสเปซแบทครับผม มันเป็นรูปค้างคาวนี่ไงก็เลยแบทเนี่ย แบทหัวแม่ง ต่อไปก็เป็นคา98นะครับผม ก็มี skin เดียวนะครับ skin นี้ก็เป็น ขั้นสูงเหมือนกันนะครับ แรงพูด ต่อไปเป็นปืนพกนะครับ USP เหรอ น่าจะเป็นปืนใหม่นะครับ ไม่มี อันนี้ก็จะเป็น Desert Eagle <laughs> เกือบจำชื่อไม่ได้นะ Desert ก็จะเป็นธรรมดาธรรมดาทุกคนก็มีนะครับ ก๊อกก็ธรรมดาครับ อันนี้ ซองสั้น ซองสั้นนี้ได้มาจากขั้นสูงนะครับผม ต่อไป M500 M500 ไม่มี ต่อไปเลยครับ ปืนฟื้นพลังไม่มีนะครับ ผ่านเลยแล้วกันนะ ต่อไปครับเป็นอาวุธเสียบตูดนั่นแหละ อาวุธเอาไว้เสียบตูดนะครับผม นี่ก็เป็นกระทะนะครับ กระทะผมก็จะมี2 skin ด้วยกันนะครับผม ก็คือ skin ไฟกับ skin น้ำแข็งนะครับผม อ๋อ สองอันนี้คู่กันแบบบรรลัยนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นมีดหัวตัดนะครับ มีดหัวตัดอันนี้ก็จะได้ประมาณ ก็จะได้มาด้วยการแลกโทเค็นนะครับผม โทเค็นแดงนะ ต่อมาครับไม้เบสบอล อันนี้ก็ฟรี <laughs> ฟรีกิจกรรม ต่อไปคาตานะครับ คาตานะผมมีอันเดียวนะครับผม อันนี้ผมมาได้ไงวะ คาตานะฟ้า ผมลืมว่ะ ได้มาไงวะ ก็น่าจะไปสุ่มอะไรสักอย่างนะครับผม ก็เลยได้มานะ ก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าไม่มี ถือไม่ได้ครับ อันนี้ ถือได้ครับ ถือได้ในเกมแหละ <laughs> นี่ถ้าถือได้แบบนี้นี่มันเท่มากเลยนะ แต่ว่าก็ใหญ่เหมือนเดิมอะ ต่อไปก็จะเป็นระเบิดนะครับ พวกระเบิด พวกไอวอล ระเบิดผมมีอยู่5 skin ครับ skin ที่1ครับ skin ตัวอะไรมัน เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ปลาปักเป้า ใช่ครับ ปลาปักเป้าครับ ดูก็ อู้ ก็เท่นะ ดู อู้ตูม เห็นไหม ก็เท่ อันนี้มันจะเป็นขั้นสูงไงครับผม ถ้าใครทันก็เท่ไป ต่อมาครับ ไข่อีสเตอร์ครับผม นี่ เวลาถือเป็นอย่างนี้ ตูม ระเบิดเป็นโกโก้คัน ต่อไปครับ อันนี้ ผมจำได้อันนี้ก็สวยนะ ระเบิดปลานะครับ น้ำแตก ปุ้ง ต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็ได้มา จาก กิจกรรมหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นน้ำแข็ง นี่ก็ของฟรี ของฟรีอันนี้ ต่อไปเป็นไอซ์วอลครับผม ไอซ์วอลกำแพงไฮยาโตะผู้พิทักษ์ อันนี้ก็น่าจะคุ้นๆนะ ทุกคนก็อาจจะเคยดูคลิปผมมาแล้วนะ ดู ต่อไปครับ เป็นไอวอลดำครับผม ไอวอลกำแพงวิญญาณ ต่อมาก็คือกำแพงมังกร ได้มายังไงไม่รู้ อันนี้ไอซ์วอล ไฮเฮลิควีนหรือเปล่า เนี่ย อันนี้ก็สวย ก็หมดไปหลายตังค์อยู่ อันนี้ก็ของฟรีนะครับ อันนี้ก็ original ต่อไปครับเป็น ปืนที่แบบว่าโกงนะครับ จำพวกว่า M79 นะฮะ นี่หน้าไม้ผมก็จะมี skin นี้เลยนะครับ skin นี้ถ้าใครทันนี่โอ้โห rare มากนะครับ ได้มายังไงวะ น่าจะไปสุ่มอะไรมานะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้บวกอะไรนะครับแต่ว่าก็สวยนะถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยก็เป็นหมวกนะครับทุกคนนี่มันเป็นหมวกไวกิ้งนะ นี่ให้ดูเลยนี่นะมันเป็นหมวกไวกิ้งครับ สวยสวยอันนี้ถือว่า rare เลยนะ ใครมีนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น M79 นะครับอันนี้ก็จะเป็น ขั้นสูงขั้นสูงนี่จำได้ขั้นสูง แต่ไม่รู้ลืมว่าขั้นสูงมันเป็นอันไหนนะ ก็นานพอสมควรนะเนี่ย ต่อมาเลยถึงไหนแล้ววะ อ๋อน่าจะหมดแล้วนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะให้ผมมารีวิวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า